ไปดูผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนครับจานเด็ดกับเหลาเข้าสูตรนะครับสองคู่ที่ให้กันไว้ช่วงหัวค่ำครับเป็นทางด้านของ ลำพูนวอริเออร์นะครับเปิดบ้านรับการเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็เป็นผลมาจากทางด้านของการลงเตะของทีมชาตินะครับ เราไปกับทางด้านของลำพูนวอริเออร์นะครับนำก่อนด้วยนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของบุรีรัมย์นะครับเปลี่ยนตัวเข้ามาแล้วก็แซงไปนะครับชนะเก็บสามแต้มไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ไปกับลำพูนกำแพงที่ เมตรกว่านะครับพี่ท่านไหนได้เมตรครึ่งเนี่ยก็จังนับรับตังกันไปแบบเต็มๆนะครับเป็นบุรีรัมย์เปิดกำแพงสูงใส่ทางด้านของลำพูนนะครับอีกหนึ่งคู่ครับในช่วงดึกหน่อยนะครับห้าทุ่มก็เป็นทางด้านของซูเวนาสเวสด้าครับสามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ห้าประตูต่อสามคู่นี้ไปกับทางฝั่งของเจ้าบ้านลุ้นกันเหนื่อยหน่อยครับสุดท้ายชนะไป ห้าสาม พี่ท่านไหนอยู่ที่กำแพงสองเมตรเจ้าไปนะครับพี่ท่านไหนสองเมตรกว่าก็ถือว่ายอมหูไปหนึ่งข้างครับสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยพี่ท่านไหนอยากรับจานเด็ดจานชุดนะครับเดี๋ยวเราจัดให้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเหลาเข้าสูตรด้วยนะครับทักกันมาที่ แอส ไซ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ครับสำหรับวันนี้ไปดูกันต่อครับ
หลังจากพักเบรกทีมชาติมานะครับค่ำคืนนี้มีมาฝากกันสองคู่ครับตีสามตรงลาลิก้าของสเปนไม่ควรพลาดแต่อย่างใดนะครับบาร์เซโลนากับโอซาซูน่าเลยนะครับ คู่ที่สองเป็นทางด้านของลีกวันของอังกฤษครับเลตันโอเรียนเจอกับทางด้านของสตีฟเน็ตครับแล้วก็มีอีกหลายคู่แต่วันนี้เราขอจัดกันให้สองคู่หน้าช่องนะครับพี่ท่านไหนอยากรับเพิ่มเติมเนี่ยทักกันได้ที่บ้านเขียวบ้านเดิมของเราเลยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับบาร์เซโลนากับทางด้านของโอซาซูน่าในลาลิก้าของสเปนครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดเป็นโอซาซูน่าชนะได้ในบ้านถึงสี่ประตูต่อสองครับก่อนหน้านั้นบาร์ซ่าชนะได้ หนึ่งศูนย์ ในบ้านเท่านั้นเองนะครับ เล่นบอลถ้วยเจอกันก็เป็นโอซาซูน่านะครับชนะได้ไปสองประตูต่อศูนย์ สิบนัดหลังเจอกันบาร์ซ่าชนะไปแปดครับเสมอไปหนึ่งทางด้านของโอซาซูน่านะครับชนะได้หนึ่งนัดก็คือนัดล่าสุดด้วยนะครับเล่นในบ้านของบาร์ซ่าเนี่ยบาร์ซ่าเก็บชัยชนะกับทางด้านของโอซาซูน่าได้ตลอดนะครับผลงานสิบนัดแฮนดิแคปที่เปิดมาบาร์ซ่าเปิดค่อนข้างที่จะแพงก็จริงแต่แฮนดิแคปกินไปถึงสี่นัดในสิบนัดเจ้ากันไปสองนัดโอซาซูน่าทำเงินไปสี่นัด สกอร์สูงหกสกอร์ต่ำสี่นะครับนับที่ สองจุดห้า นัดล่าสุดมีถึงหกประตูนะครับสกอร์สูงคู่นี้น่าจะลุ้นได้พอได้นะครับสามเมตรก็ถือว่าไม่ห่างมากนะครับสำหรับแฮนดิแคปสูงมาดูผลงานกันบ้างครับบาร์ซ่าก่อนที่จะไปพักเบรกทีมชาติเนี่ยนัดล่าสุดบุกไปเยือนแอตเลติโกมาดริดชนะได้สี่ประตูต่อสองครับในแชมเปี้ยนส์ลีกชนะเบนฟิก้าผ่านเข้ารอบไปได้นะครับชนะได้ทั้งไปและกลับครับ สามหนึ่ง หนึ่งศูนย์ เล่นในบ้านล่าสุดของลาลิก้าเนี่ยเปิดบ้านชนะเรอัลโซเซียดไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับผลงานสิบนัดชนะถึงเก้าครับเสมอไปหนึ่งแฮนดิแคปสิบนัดทำเงินถึงหกครับเจ้าหนึ่งแพ้สามเท่านั้นเองนะครับสกอร์สูงหกสกอร์ต่ำไปสี่ครับบาซ่าในบ้านห้านัดหลังนะครับชนะไปถึงสี่นัดเจ้าไปหนึ่งนัดนะครับกับแอตเลติโกมาดริดนะครับเกม รุกยอดเยี่ยมครับในช่วงนี้ลูกทีมของฮันซี่ฟลิกนะครับโอซาซูน่าบ้างครับนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับเคตาเฟ่ครับสองประตูต่อสองถือว่าพลิกล็อกพอสมควรครับเคตาเฟ่เหลือสิบคนแต่ทำอะไรเคตาเฟ่ไม่ได้ครับสำหรับทางด้านของโอซาซูน่าแพ้ไปพลาดท่าเก็บแต้มไม่ได้ไปในบ้านด้วยนะครับก่อนหน้านั้นเสมอกับบาเลนเซียครับในบ้าน สามสาม ไปเยือนเซลตาบิโก้แพ้ หนึ่งศูนย์ ครับเกมรับต้องพิจารณาอย่างใหญ่หลวงนะครับหลังจากที่เสมอกับเรอัลมาดริดมาฟอร์มเหมือนจะดีแต่ก็แพ้มาสองนัดแล้วในห้านัดหลังนะครับห้านัดเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยสิบนัดชนะได้แค่สองเสมอห้าครับแพ้ไปสามแฮนดิแคปเปิดสิบนัดทำเงินห้าครับแพ้ห้านะครับสกอร์สูงแค่สี่สกอร์ต่ำไปหกก็ถือว่ายังเหนียวแน่นอยู่นะครับในตารางคะแนนครับบาร์ซ่ายังนำเป็นจ่าฝูงครับคะแนนเท่ากับเรอัลมาดริดที่หกสิบคะแนนวันนี้ต้องสามแต้มเพื่อที่จะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงในการแข่งเท่ากันกับเรอัลมาดริดนะครับที่ยี่สิบแปดนัดบาร์ซ่าเนี่ยแข่งไปยี่สิบเจ็ดนัดอยู่นะครับแล้วก็มีทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับตามมาไกลๆนะครับสี่คะแนนทางฝั่งของโอซาซูน่าครับมีสามสิบสามคะแนนนะครับก็ถือว่ายังไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่ในโซนตกชั้นตามมายี่สิบเจ็ดคะแนนห่างหกแต้มนะครับก็ถือว่าไม่ห่างมากนะครับหกแต้มสำหรับท้ายตารางก็ยังชิงที่จะหนีตกชั้นกันอยู่นะครับแต่โอซาซูน่าค่อนข้างที่จะเบาหน่อยครับวันนี้ไม่มีอะไรจะเสียครับเก็บแต้มได้ก็ถือว่าเป็นแต้มใหญ่นะครับมาดูตัวผู้เล่นกันสักหน่อยแล้วกันครับบาซ่าวันนี้จัดทัพกันมา สี่สองสามหนึ่ง นะครับลูกทีมของฮันซี่ฟลิก หลังเนี่ยเป็นทางด้านของกาเซียยืนคู่กับมาร์ติเนสครับทางด้านซ้ายบาลเด้ด้านขวาคุนเด้ครับผู้รักษาประตูเป็นคนอ่าเป็นทางด้านของเชสนี่นะครับเกมในแดนกลางเดยองนะครับยืนคู่กับเปรดดี้เกมรุกเนี่ยใช้ทางด้านของฟลันตอเลสนะครับมาแทนลาฟินยาที่กลับมาจากทีมชาติไม่ทันนะครับเดี๋ยวในอัลโมครับเป็นเพลย์เมเกอร์แล้วก็ยามาลเหมือนเดิมครับประจำการที่เดิมแล้วก็เลวานอฟสกี้เป็นหน้าเป้านะครับทางฝั่งของโอซาซูน่าวันนี้ สี่สามสาม ครับผู้เล่นส่วนใหญ่ที่เล่นดีๆเนี่ยก็ยังอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นบูดิเมียนะครับเป็นหน้าเป้าครับแล้วกาเซียโกเมสนะครับที่เหลือที่เจ็บแล้วก็โดนใบแดงไปเนี่ยตัวหลักด้วยนะครับอย่างซาราโกซ่ากับทางด้านของลูคัสโตโล คู่นี้เนี่ยกำแพงเป็นบาซ่านะครับเปิดมาสูงเกือบสองเมตรนะครับก็ถือว่าไม่แพงมากไม่อะไรมากเท่าไหร่นะครับทางฝั่งของ โต๊ะเนี่ยยังมองว่าสองเมตรบาซ่าถ้าใครไปเนี่ยโต๊ะจ่ายครึ่งนะครับทางฝั่งของโอซาซูน่าก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับเสียก็อาจจะเสียแค่ครึ่งเดียวคู่นี้ยังมองที่ทางด้านของบาซ่าครับน่าจะเน้นสามแต้มมากกว่าเพื่อที่จะกลับหนีห่างขึ้นจ่าฝูงแล้วก็หนีห่างเรอัลมาดริดไปเป็นสามแต้มนะครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาไปกับทางด้านของโอซาซูน่าครับแพ้ไม่เกินหนึ่งเมตรครับจัดกันไปขอเน้นรับยาวๆครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของลีกวันของอังกฤษนะครับเลตันโอเลียนครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของสตีฟเน็ตนะครับคู่นี้สูสีกันเหลือเกินครับผลงานนัดล่าสุดเจอกันในบอลถ้วยนะครับเลตันโอเลียนเปิดบ้านแพ้สตีฟเน็ตไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นเสมอกันในบ้านของสตีฟเน็ตไปหนึ่งอ่าศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ เลตันโอเลียนในบ้านยังไม่ชนะทางด้านของสตีฟเน็ตได้เลยนะครับไปเยือนเท่านั้นที่ชนะได้ครับผลงานสิบนัดเลตันโอเลียนชนะไปสองครับเสมอกันถึงห้า ทางฝั่งของสตีฟเน็ตชนะไปสามนัดนะครับแฮนดิแคปสิบนัดเลตันโอเลียนทำเงินสองครับเจ้าสองสตีฟเน็ตทำเงินไปถึงหกนัดนะครับ มาดูฝั่งของสกอร์สูงกันบ้างสูงแค่สามนัดในสิบนัดเท่านั้นครับคู่นี้กดต่ำน่าจะได้นะครับที่สองเมตรกว่าผลงานในบ้านของเลตันโอเลียนนะครับเจ้าบ้านผลงานสิบนัดหลังชนะสี่แพ้ถึงหกครับแต่นัดล่าสุดเหมือนฟอร์มจะดีขึ้นมานะครับไปเยือนทางด้านของแบล็กพูลชนะได้สองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้นอร์ทแฮมป์ตันไป หนึ่งสอง ฟอร์มยังไม่นิ่งเท่าไหร่ครับสิบนัดทำเงินแค่ห้าครับแพ้ไปห้านะครับสกอร์สูงแปดสกอร์ต่ำไปสองทางฝั่งของสตีฟเน็ตบ้างครับนัดล่าสุดบุกไปแบ่งแต้มกับเรดดิ้งมานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นเยือนเบอร์มิงแฮมแพ้ สองหนึ่ง ครับในบ้านเสมอกับแมนฟิลด์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเยือนเคมบริดจ์เนี่ยชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับสามนัดหลังห้านัดหลังในการเกมเยือนเนี่ยชนะได้ถึงสองนัดนะครับผลงานสิบนัดชนะสองเสมอสามแพ้ห้าสกอร์สูงไปสามสกอร์ต่ำไปเจ็ดนะครับคู่นี้ต่ำก็โลต่ำโล่มาแต่ไกลเหมือนกันนะครับผลงานสิบนัดแฮนดิแคปกินไปสองครับเจ้าสองแพ้ไปหก ในตารางคะแนนครับทางฝั่งของเลตันโอเลียนอยู่อันดับที่เก้านะครับมีลุ้นที่จะไปเล่นเพลย์ออฟเลื่อนชั้นด้วยนะครับมีห้าสิบหกคะแนนตามหลังโซนเพลย์ออฟอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์อยู่ห้าคะแนนเท่านั้นนะครับซิปเน็ตไม่มีอะไรจะเสียครับสี่สิบเก้าคะแนนกลางกลางตารางอยู่อันดับที่สิบสามกำแพงคู่นี้เจ้าบ้านเปิดมาแค่ปปเท่านั้นครับบอลค่อนข้างที่จะแพ้ทางนะครับเจอกันทีไรบ้านเลตันโอเลียนทีไรสตีฟเน็ตกินได้ทุกทีแต่วันนี้เราขอสวนละกันนะครับไปกับเลตันโอเลียนที่กำแพงปปครับครบจบเรียบร้อยค่ำคืนนี้ครับ มีมาฝากกันสองคู่แต่สุดสัปดาห์นี้มีกันเพียบครับรวมถึงกิจกรรมดีๆกับเหล่าร้อยหลาจัดจานชุดกันเหมือนเดิมนะครับแจกห้าร้อยวันนี้มีแค่สองครับแต่สุดสัปดาห์นี้ตามกันได้นะครับกับเหล่าร้อยหลาสำหรับกิจกรรมดีๆนะครับแล้วก็พี่ๆท่านไหนอยากรับแนวทางเพิ่มเติมนะครับทั้งจานเด็ดจานชุดรวมถึงเหลาเข้าสูตรนะครับช่วงนี้เหลาเข้าสูตรเนี่ยจำแจ๋วเหลือเกินนะครับอยากรับอยากรู้ว่ามีดียังไงนะครับทักกันได้ที่ แอท ไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ครับ แจกกันฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ